ทั่วประเทศ
กลับมาแล้วนะครับในรายการ V Japan Bravo by Ushi Green Tea นะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เราจะเล่นเกมกัน Hey Say Jump นะครับ with ACTuaLiZe เรามีสองทีมนะครับ
แน่ ค่ะ
ทีมของเรานะครับทีม Japan Bravo
มีกันสองคนนะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
พี่ไม้เสียสละเป็นคนโดนดีดมะกอกเรียบร้อยเลย
ได้ อ๋อ
ส่วนฝั่งนี้ก็คือส่งคนนี้มาเป็นตัวแทนใช่ไหมเล่นเกมนะคะ
ถูก
คู่กับพี่ไม้ แล้วก็เดี๋ยวน้องอีฟแข่งกับพี่ใช่ไหมกติกาของเราใช่ไหมก็มีคำถามสองชุดนะคะก็แยกกันไปคนละชุดนะ
อ่า ครับผม
อันนี้ของเราเป็นชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ชุดสองใช่ไหมแล้วก็ในหนึ่งชุดมีทั้งหมดแปดคำถามค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าไหนที่ใช่เนี่ยนะจะต้องตอบว่า Hey Say JUMP ถ้าอันไหนที่ผิดนะคะ
ครับผม
ตอบว่า Japan Bravo นั่นเองค่ะ
ครับผมเป็นคำถาม of course เกี่ยวกับ Hey Say Jump นะครับ ถ้าเกี่ยวกับ Hey Say Jump ต้องบอกว่า of course Bravo or of course Hey Say Jump อืม
ใช่แล้วเข้าใจกติกาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ตอบผิดค่ะ คนนั้นเนี่ยนะก็จะต้อง
โดน
โดนดีดมาก่อน แต่ไม่ใช่คนที่ตอบนะ
โดน
เพื่อนนะจะโดนแทน
ใช่
เราก็จะ
ใช่
อย่า
ตอบผิดบ่อย
ตั้งใจตอบถูกนะ
รักกันมาก
ตอบผิดหมดเลยดีกว่า
ตั้งใจนะ
ตอบผิดหมดเลยไหนลองซ้อมดีดมะกอกเร็วหนึ่งรอบ
One ไว้ใจไม่ได้อ่ะ
ซ้อมดีดซ้อมดีดเลย
โอเคซ้อมเหรอเอาเลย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 
ดีด
ๆ
ซ้อมดู
เอาเอาจัดเต็มเลย
โอ้นี่บอกให้จัดเต็มไม่ไม่ห่วงพี่ไม้เลย
เอาเลย อ้า
แต่ว่าพี่ไม้เอาแบบความจริงโอ้เสียงดังปักเลยอ่ะ
เจ็บดินั่นเจ็บเจ็บดีเจ็บดีเจ็บดี คนนี้เออคนนี้
ไม่แรงเยอะเดี๋ยว
จำไว้มอง
ที่
คนนี้
หน้าไว้
ที่ส่งคนนี้มา
ป้า
คนนี้
เพราะว่าอะไรเพราะเขาดีดแรงมากเลยเหรอคือรู้อยู่แล้วบอกว่า
ใช่ค่ะค่ะเพราะว่าจะตอบผิดกัน
ยู
อ๋อ
ตั้งใจที่จะ
ก็เลยให้มันโดน
เอาไม่รักเพื่อนเหรอ
รักเบา
นี่นี่เป็นการบอกรักกันในวง
รักเบาๆ
ๆรักนะจุ๊บ
อ่ะงั้น
เออ
วงวงเรารักกันด้วยแบบ
เดี๋ยวฝั่งไหนฝั่งเราไหนเล่นก่อนดีพี่ไม้เราจะเล่นก่อนไหมหรือว่ายังไงฝั่งฉุบใช่ป่ะฝั่งฉุบเล่นก่อนนะมาฝั่งฉุบกันใครแพ้เล่นก่อนหนึ่งสองสาม
รักเบาๆวันนี้เครียดมากเออลองดูลองดู เป่ายิงชุบก่อนสองคน ready สองสาม
อ่า
อ่า
เล่นก่อนเลย
โอเค
มาเลยดีกว่าคำถามนะคะ จัดมาเลย มั่นใจมาก
<laughs> ขวัญ
ไม่เป็นไรเราไม่เจ็บตัวอยู่แล้วพี่ไม้
ไอ้น่ะรู้
ยามาดะชิโนสุเกะ
ready
Japan Bravo
โอเค
รอดไปพี่ไม้รอดไปเลยก็ได้ค่ะ
จะมาละ
เฮ้ย ไม่เราเราต้องดีดด้วยเหรอถ้าเราตอบถูกเราได้ดีดเหรอ
ดีด้วยเหรอ
ไม่ใช่เราไม่ได้ดีดนี่ก็หลอกดีดน้องเฉยเลย
ไม่ใช่อ้าว แค่อยากทำ โทษทีแค่อยากทำ
ถือว่าเอาคืนเมื่อกี้
อ๋อ
โอเคถือว่าตามกันไป
เอาขึ้นเมื่อกี้โอเคโอเค
เฉพาะตอบผิดถึง โดนดีด
deal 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 deal
นี่ดีใจใหญ่เลยเมื่อกี้ตอบถูกได้ดีดน้องอ่ะคำถามที่สองเลยค่ะเอาสี่สิบวิต่อหนึ่งคำถามนะคะสี่สิบวิต่อหนึ่งคำถาม
โอเค ครับผม
สองพันเจ็ดค่ะ
เฮใส่จำค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ต่อเลยต่อเลย
จอนนี่จูเนียร์ค่ะ
เฮใส่จำค่ะ
จิเลยูเนนค่ะ
เฮใส่จำค่ะ
จีเนนยูริ
ยี่สิบเจ็ดพฤษภา
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเฮใส่จำ
อ่าถูก เอ็น วาย ซี Boy ค่ะ
อ่า
เอ็น วาย ซี Boy เฮใส่จำว่าเฮใส่จำถูกปะ
ถูกค่ะ
อ่า
พี่ไหมรู้
มีอีกปะ
Over Single ค่ะ
Over Single เฮเซจัม
ผิด
ผิดแล้ว
อ้าวโอเค ดีเลย
หนึ่งอันเองดีเลยดีเลยดีแล้วดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวหมดเวลาอดดีนะอ่า
อ้าวโอเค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 
มาเร็วเร็วเร็วเหลืออีกป่ะเหลือคำถามอีกป่ะ หมดเวลาแล้วนะ
หมดหมดแล้วค่ะ
พอถามหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
พอดีเลยอ่ะ
โอเค แค่ครั้งเดียวโอเคเดียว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 
เราได้เจ็ดเต็มแปดนะพี่ไม้เห็นไหมครั้งเดียวตาน้องๆแล้วแหละอันนี้
โอเค พร้อม
สี่สิบวินาทีนะคะอันนี้คำถามที่หนึ่งค่ะ
เล่นพูดเล่น ครับ
Impact Arena เมืองทองธานี
เฮเซจัมค่ะ
เฮ้ยทำไม
บราโวค่ะ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีคือเฉลยดีเลยดีดีดี
Bravo โอ โอเค
เย้ ต่อมานะ
ยอม
แก้กันมาเนี่ย
สมาชิกตอนนี้มีเก้าคน
ถึงพร้อม
อันนี้เนี่ย
กำลัง
ดีดดีดก่อน
อิน
ดีแล้วดีดอ่ะสมาชิกสมาชิกตอนนี้มีเก้าคน
เยอะไปปะ
เฮเซจัมค่ะ
อ่า Smurf นะคะยามาดะเรียวสเกะค่ะแล้วก็ชินเนนซูรินั่นเองค่ะ
เฮเซจัมค่ะ
เฮเซจัมถูกต้อง Magic Lover ค่ะ
อะไรนะอะไรบาโวเจแปนบาโว
เบาเจ็บเบาว่า
ถูกต้อง Britney Spears นะคะแล้วก็เพลง If You Seek Amy ค่ะ ใช่ปะใช่ปะ
อ๋อ
เจแปนบาโว
ไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้วใช่ปะ
หมดเลยแล้ว
Japan Bravo ผิดด้วยเพราะว่าต้องเป็นเฮเซจัมเพราะว่ายามาดะกับไดจังเขาเคยประกวดเต้นนะคะแล้วก็ร้องเพลงนั้นที่เรียนอยู่เขาร้องเพลงนี้แหละ
โอ้
Britney Spears
โอ้โห
อ๋อ
อ่า
โอเค
ดีดดีดดีด
น้อง
ไอเรานึกว่าไปเล่นกับบินเดีย
<coughs> Ready?
คนละเรื่องเลย
ไอ
พี่ไม่เจ็บน้องเจ็บไหมอะ
ไม่เจ็บค่ะ
แดงเลย คนเล่นตลอดใช่ไหม
ให้น้องเล่นบ้าง
ชินแล้ว
เออเป็นคนผิวขาวเลยแดง
อ่ะ เหลืออีกสามคำถามนะคะลองเล่นกันดูนะ
ครับ
เฮเซ eight ค่ะเฮเซ eight
Hey say eight
เจแปนบาโว
จะเป็นบาโว
Japan Bravo ถูกต้องเป็นเฮเซเซเว่นนั่นเองนะคะยาบุโคตะค่ะ
อืม
เฮเซจัมค่ะ
ให้เจจำ
ถูกต้องค่ะ Ultra Music Power ค่ะ
ให้เจจำ
เฮเซจัมค่ะ
อืม
ถูกต้องเป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ที่ปล่อยออกมา
ซิงเกิลแรก
เดบิวต์เลยค่ะ
โห
เลย
เดบิวต์แรก
เป๊ะมากอ่ะสุดยอด่นะอันนี้
โอ้โห เก งมาก โอ
อะไรนะอดขายต่อเลยหุยมาถึงที่ยังไงเดี๋ยว
้ คะแนนนะครับ
เราก็ให้ของรางวัลอยู่ดีแหละใช
Of course ใช่ ถูกต้องนะครับ
่
Of course we won by one point นะครับผม
ใช่ค่ะ
เอ อได้เจ็ดคำ Of course seven questions นะครับผมแล้วก็ควรได้เออเกมนี้ก็ได้หก
ใช่ เราได้เจ็ดนี้ได้หกนะคะแต่น้องๆเก่งมากเลยอ่ะเจ็บไหมคะ
ครับผมหกหกครับ ถูก
ไม่เจ็บค่ะ
น้องแน
หนูก็
เฉย
ทจริงเหรอ
ไม่เจ็บค่ะ
เฉย
หนู
พี่ไม้
เฉย
ไม่เจ็บ
เจ็บปะ
เฉยๆค่ะเฉยเฉยพี่ไว้เจ็บปะคะ
เพราะว่าเจ็บมากครับผม ครั้งเดียวไปเจ็บมากครับ
อ่ะน้องๆมาเล่นขนาดนี้แล้วถึงแม้ว่าจะแพ้เราก็ให้ของขวัญอยู่ดีใช่ปะเราให้ gift set ของโออิชิอยู่ดีนะคะเอาไปแบ่งกันเลยสามค้นยังไงต้องซ้อมเต้นกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะไปแบ่งกับเพื่อนอีกสิบคนไว้ดื่มด้วยกันก็ได้
หาอยู่แล วเก่งมาก ครับผม ครับผมมาอีกก็ได้ครับผม but ช่วง of course um, can you can invite the audience out there นะครับ to come on our program ก็ได้ครับผมมีอะไรที่อยากฝากคนดูไหมครับผม
ค่ะ ฝากถึงวงเราด้วยก็ได้นะ
อือหือ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ACTuaLiZe Cover Hey Say JUMP ค่ะ
อืม
ก็จะพยายามพัฒนาฝีมือของวงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะพฤษภาปีนี้อย่าลืมดูนะคะ คอนเสิร์ต Hey Say JUMP ค่ะไปเจอกับ
ค่ะ
อืม
หนุ่มๆกัน
น่าป้าป้า
ค่ะรอมา
yeah
ค่ะ
นานแล้ว
อืม
<laughs> รอมานานแล้วด้วยนะป้าป้าล่ะคะ
แน่นอน
มันพูดหมดแล้วค่ะ
<laughs> แค่นี้เหรอ
ใจตรงกันเลยนะ
โอเค
อ่ะอีฟล่ะอีฟมีอะไรไหมคะ
มันพูดหมดแล้ววันนี้
ใช่
บังคับให้เพื่อนตอบแบบนี้ด้วยเลยนะ
ชวนเป็น uh, Facebook page นะ
ใช่
ก็ก็อยากจะให้แบบว่าเพื่อนๆ
อือหือ
มาเขาเรียกว่าอะไร
เต้น cover
ใช่มาเต้น cover กันมันไม่ใช่เป็นการแบบว่าไร้สาระหรอกเราเต้นเราออกกำลังกายเดี๋ยวน้ำหนักลดพวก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 เหมือนกันเลย
ดีมาก
<laughs> เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันค่ะ
อ่าครับผม
ใช่แล้วเนาะอ่าเว็บไม่ใช่เว็บเพจ Facebook Page นี่คือชื่ออะไรนะคะ
อือหือ
ACTuaLiZe Cover ค่ะ
อ่า
ACTuaLiZe Cover ครับผม
ก็ไปติดตามกันได้ใช่ไหมจะมีอัปเดตตลอดเลยว่าไปเต้นที่ไหนบ้างใช่ไหมใครอยาก
search ได้ อือหือ
ใช่ค่ะอัปเดตตลอด
จะมาสมัครสมาชิกเพิ่มก็ได้เหมือนกันใช่ไหม้
ได ครับผม alright ครับ thank you so much ครับคุณมากครับที่มาวันนี้ครับผมครับผม
ใช่ขอบคุณทั้งสามคนนะคะอย่าลืมนะแบกโออิชิกลับบ้านไปเลยนะอันนี้ขอบคุณมากๆ
ได้ครับผมแล้วก็อย่าลืม S M S topic ด้วยสำหรับวันนี้นะครับ Your favorite member of Hey Say Jump send your answer in สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งจ้า
ใช่ค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาอ่าน เอส เอ็ม เอส แล้วก็แจกกันแล้วนะคะ
Woo!
กับซีดีของจินอาคานิชินั่นเองค่ะ Spring
ครับผม Season C D ครับ Alright ตอนนี้ดู music video ก่อนเปล่า
อ้าว
Of course we have Kiss My Foot two with Everybody Go.
ไปเลย
Everybody go.
この時代のチャンピオンさつかめナンバーワン。